สวัสดีครับสวัสดียามเช้าเช้า ขอต้อนรับเข้าสู่ Nutลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับณัฐยนตกิจอุดรธานีนะครับ ช่อง YouTube ช่องณัฐลูกหมากยนต์ เช้าวันนี้มาพบกับนิสสันฟรอนเทียร์นะ นิสสันฟรอนเทียร์คันนี้มาด้วยอาการ กระบอกเบรกหลังรั่วนะครับยางหูแหนบเสียนะฮะ ลูกหมากปีกนกบน2ตัว โชคหน้าด้านขวา มีรอยบุบนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรายการทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เช้าเช้าวันนี้เดี๋ยวมาพบกันเลยนะครับ กับช่วงเช้าเช้าของงานประจำนะครับ มาดูกันด้านหลังก่อนนะครับ ยางหูแหนบนะครับเสียหมดนะ ยางหูแหนบขาดหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนไปได้ประมาณปีกว่าๆนะครับรถบรรทุกหนักนะครับ บรรทุกของเก่านะครับ บรรทุกของเก่ารีไซเคิลนะครับบรรทุก พวกแก้วพวกเหล็กพวกอะไรนะครับ ก็บรรทุกหนักพอสมควรครับ ขาดหมดนะครับทั้งสองข้าง ยางหูแหนบขาดนะครับแล้วก็ กระบอกเบรกรั่วนะ น้ำมันกระบอกเบรกรั่วออกมานะ ยางหูแหนบตัวหน้ายางหูแหนบตัวหน้าก็ขาด นี่แหละครับส่วนด้านหลังมีประมาณนี้นะฮะด้านหลัง มียางหูแหนบกับกระบอกเบรกหลัง ยางหูแหนบอาจจะได้เปลี่ยนทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ ด้านหน้าก็จะมีลูกหมากปีกนกบนนะครับ ด้านหน้าก็จะมีลูกหมากปีกนกบน สองข้างนะครับแล้วก็โชคเบียดตัวนี้นะ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นที่ตัวนี้มันโผล่มานะ ตัวยางกันกระแทกตัวนี้มันไม่น่าจะโผล่มาขนาดนี้นะ เพราะดูด้านซ้ายไม่โผล่ แต่ด้านขวาโผล่นะ ด้านหน้าไม่มีอะไรเยอะนะครับด้านหน้ามี เพราะทำไปหมดแล้วนะครับ ด้านหน้าทำไปหมดแล้ว ประมาณปีกว่าๆนะ ยังลูกหมากยังใช้ได้อยู่ ลูกหมากมีเสียเฉพาะตัวบนนะครับเพราะว่ายางมันขาดนะครับยางกันฝุ่นขาดก็เลยทำให้ลูกหมากมันเสียไวนะ อาจจะเป็นที่ รถ บรรทุกหนักแทบทุกวันนะครับ ก็เลยใช้งานหนักพอสมควรอ๋อ เครื่องลงมานั่งคาน ยางแท่นเครื่องขาดว่ามันว่า เครื่องลงมานั่งคานแล้วนะครับ ก็มียางหนวดกุ้งนะครับยางหนวดกุ้งมีบูทหูโชคล่างนะครับ ลูกหมากปีกนกบน โอเคด้านหน้ามีแค่นี้นะ ลูกหมากปีกนกบนถอดออกมาแล้วนะครับ เสียเยอะเลยนะ ลูกหมากปีกนกบนเซฟไม่ได้นะครับ ทีนี้รายการมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนเฉพาะ ยางตัวหน้านะครับ ยางหนวดกุ้งตัวหน้า2ตัวนะครับเพราะว่ามันขันเข้าไปสุดแล้วนะ ขันเกลียวเข้าไปสุดแล้วแต่มันไม่บีบยางนะครับ มันล็อกไม่อยู่นะครับเวลาเบรกทำให้หนวดกุ้ง เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ ก็เลยต้องใช้วิธี เปลี่ยนตัวเดียวนะครับอย่ามาเอาแท่นเครื่องนะครับเพราะแท่นเครื่องมันลงมานั่งนะครับ เครื่องลงมานั่งคานแล้วนะครับก็คือแท่นเครื่องข้างบนมันขาด ยางแท่นเครื่องขาดสองข้างนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนยางแท่นเครื่องสองข้าง แล้วก็ยางหนวดกุ้ง2ตัวนะครับ ลูกปืนล้อใช้วิธีปรับเข้าเอานะครับ เพราะว่ามันคอนแรงมากยังไม่หอนเยอะนะครับก็เลย เปลี่ยนแปลงได้นะครับปรับเฉยๆก็น่าจะได้นะครับ โอเค ปีกนกบนออกมาแล้วนะครับลูกหมากปีกนกบน ตัวนี้เวลา เอาออกต้องออกทั้งปีกนะฮะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้ใช้อัดเอานะฮะ ตัวนี้มันต้องใช้ เครื่องปั๊มอัดนะฮะอัดเข้าไป เวลาอัดออกก็ต้องใช้เครื่องปั๊มอัดออกนะครับ ก็เลยต้องถอดทั้งปีกนะฮะสำหรับฟรอนเทีย ปีกนกตัวบนฟรอนเทีย นี่นะครับ เวลาถอดไม่ยากครับ เวลาถอดมันเป็นตะกรูน็อต102ตัวอยู่นี่นะ เป็นลูกเบี้ยวเลยนะครับปรับศูนย์ด้วยนะตัวนี้ เวลา จะปรับล้อแบะล้อหุบ กินหน้ายางนะครับต้องปรับตัวบนนะครับสำหรับฟรอนเทีย ปรับปีกนกตัวบนนะครับมันเป็นตัวสไลด์อยู่นะ ตัวนี้จะเป็นรูสไลด์นะ สไลด์เข้าสไลด์ออก เวลาตั้งศูนย์ กินยางนอกกินยางวงนอกวงในนะก็ต้องปรับจากตัวนี้นะ ปีกนกออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับยางหูแหนบ ยับเยิน ยับเยินนะครับ ยางหูแหนบ แตกกระจาย จริงๆตัวนี้เป็นผ้าใบนะครับที่เปลี่ยนให้นะครับ ข้างในจะเป็นผ้าใบนะครับไม่ใช่ยางธรรมดานะ เป็นยางผ้าใบนะครับนี่ ตัวนี้ถือว่าทนแล้วนะครับสำหรับตัวผ้าใบนี้นะ มันไม่เป็นยางธรรมดา มันจะมีใยข้างในนะครับ ไส้ในเขาจะเป็นผ้าใบนะครับตัวนี้ จะทนนะครับสำหรับรถบรรทุก จะทนมากนะครับ แต่พอดีรถลูกค้าไป ใช้ บรรทุกเยอะนะครับบรรทุกเป็นประจำนะครับก็เลยตั้งแต่มันก็แตกไวนะ ทำให้ยางมันแตกไว ก็ไม่ถือว่าไวนะครับปีกว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ยางหูแหนบ ข้างละ4ตัวนะครับ ทั้งหมด8ตัวแล้วก็จะมียางหูแหนบหน้าอีก4ตัวนะประกบกันนะครับ ยางหูแหนบหน้าจะเป็นยางประกบกันนะครับ ตัวนอกตัวใน โอเค เดี๋ยวทยอยประกอบไปเรื่อยๆนะครับ ยางหูแหนบ หน้าหูแหนบหลังเสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนเสร็จแล้วตอนนี้กำลังจะใส่แท่นเครื่องนะครับ ใส่แท่นเครื่องซ้ายขวานะครับ นี่นะฮะ แท่นเครื่องซ้ายขวา อันนี้ตัวซ้ายนะครับ อันนี้ตัวซ้าย อันนี้ตัวขวา กำลังใส่แท่นซ้ายแท่นขวา กำลังใส่แท่นเครื่องซ้ายขวานะครับ ปีกนกใส่แล้วนะครับ ปีกนกบนใส่แล้วเรียบร้อย ปีกนกบนใส่แล้วเหลือโช้คนะครับใส่คอม้าก่อนนะครับ ใส่คอม้าเสร็จแล้วถึงจะมาถอดโช้คเปลี่ยนบูทนะครับตัวนี้เปลี่ยนบูทล่าง บูท หูโช้คล่างแตกนะ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังยางหูแหนบเมื่อกี้ใส่ <laughs> ออกแรงเมื่อกี้ออกแรงมากนะครับเลยไม่ได้ถ่าย ช่องออกแรงอย่างหนักเลยนะครับเพราะสนิมมันกินนะ ออกแรงทั้งตอกทั้งงัดนะฮะ หูแหนบหน้านะครับสองตัวประกบกันเสร็จแล้วเรียบร้อย หูแหนบหลัง หูแหนบหลังก็เสร็จแล้วนะ ด้านหลังเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับทั้งหูแหนบหน้าหูแหนบหลังนะครับโอเคครับ ทีนี้ก็มาดูแท่นเครื่องนะครับ นี่นะครับแท่นเครื่องด้านขวานะฮะ ริบหรี่อยู่ลึกๆนะ เปลี่ยนด้านล่างไม่ได้นะครับเปลี่ยนด้านล่างไม่มีที่ออกนะ ไม่มีที่ขันน็อตด้วยนะครับ เปลี่ยนแท่นเครื่องต้องใช้ความพยายามนิดนึงเพราะมันแคบนะครับ ตัวนี้แท่นเครื่องด้านขวานะฮะ <laughs> มีช่องมือแหย่อยู่นิดนึงนะ มีช่องมือแหย่อยู่นิดนึง แท่นเครื่องด้านซ้ายโล่งหน่อยนะครับ แท่นเครื่องด้านซ้ายโล่งอยู่ มีช่องว่าง พอประมาณอยู่นะ เวลาถอดเปลี่ยนแท่นเครื่องต้องใช้ตะเข้ค้ำเครื่องเอาไว้นะฮะ ใช้ตะเข้ค้ำเครื่องเอาไว้ ค่อยๆยกขึ้นแล้วค่อยเปลี่ยนนะฮะ โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับมันมองไม่เห็นครับมันอยู่ลึกครับ ปีกนกใส่เรียบร้อยคอม้าใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แท่นเครื่องใส่เรียบร้อย ตอนนี้กำลังเตรียมเปลี่ยนโช้คนะ เรียบร้อยแล้วนะครับปีกนกคอม้า ยางหนวดกุ้งใส่ยัง มาดูแท่นเครื่องนะครับ แท่นเครื่องใส่เรียบร้อย ด้านขวานะครับเหลือน็อตตัวหนึ่งนะ ด้านขวาเหลือน็อตสองตัวตัวที ด้านซ้ายใส่เรียบร้อยแท่นเครื่อง แท่นเครื่องด้านซ้ายด้านขวาใส่แล้ว เหลือย้ำน็อตนะครับ ส่วนด้านซ้ายปีกนกบนใส่เรียบร้อย เหลือถอดโช้คมาแล้ว เหลือเปลี่ยนบูชโช้คนะครับ ด้านขวา มีเปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนเป็นโช้คมือสองนะครับแล้วก็เจียตัวนี้นะ ตัวนี้มันเบียดโช้คนะครับ โช้คบุบหมดนะครับเสีย เบียด จนโช้ค บุบหมดนะฮะ ตอนนี้โช้คหน้าไม่น่าจะทำงานแล้วนะน่าจะจบ <laughs> น่าจะตายไปแล้วนะฮะเพราะว่ามันวาล์วไม่วิ่งนะ วาล์วมันวิ่งไม่ได้ โอเคด้านขวาถอดโช้คมาเปลี่ยนนะครับโช้คมือสองเตรียมไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เปลี่ยนข้างเดียว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใส่คอม้าใส่โช้คใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาลงมาตั้งซุ้มตั้งล้อใหม่นะครับ นี่คือตัวที่มันเบียดนะ โช้คแตกหมดเลยอย่าลืมไปถอยเสียนะท่าเด้อขาถอยเสียโจ
นี่เราดิ
ไปแล้วบ่ คือไว้แต่ว่า
สลับล้อกัน
ปั๊มปรับระดับล้อไหมมันกิน
ว่าสลับล้อกัน
สลับให้แล้วเนี่ยมันกินยางเอาตัวบ่กินยางไหมแล้วไว้อย่างนา เรียบร้อยครับแท่นเครื่องถ่ายเปลี่ยนออกมาเรียบร้อยครับแท่นเครื่อง เปลี่ยนออกมาเรียบร้อยทั้งซ้ายและขวาโอ้ดูตัวนี้ แป้นขาดหายไปเลย <laughs> ที่หน้ามันลงมานั่งข้างล่าง แป้นบนขาดหายไปเลยนะ หลุดแยกออกจากกัน ยางตัวนี้แก้ไขแล้วนะครับ เพราะใส่ผิดข้างนะครับ โรงงานฟรอนเทียร์ใส่มาผิดข้างนะครับ <laughs> โรงงานนิสสันใส่มาผิดข้างไงมันเบียดโช้ค <laughs> โอเค เลือกพวกหนวดกุ้งมาได้แล้วข้างหน้า ข้างหน้าเหลือหนวดกุ้งก็จบแล้วนะครับ อย่างอื่นเรียบร้อยหมดแล้วใส่โช้คใส่อะไรหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับลงพื้นเรียบร้อย ตอนนี้เหลือเปลี่ยนยางหนวดกุ้ง2ตัวนะครับ เปลี่ยนยางหนวดกุ้ง2ตัวแล้วก็ เดี๋ยวตั้งระดับน้ำของล้อนะครับเพราะมันกินยางใน มันกินยางมุมในนะครับเดี๋ยวตั้งศูนย์ ตั้งล้อตั้งพวงมาลัยก็จบแล้วนะครับสำหรับฟรอนเทียร์คันนี้ ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอาลงมาตั้งศูนย์ตั้งล้อ วัดระดับน้ำดูเดิมทีมันกินในนะฮะกินยางวงในนะครับระดับน้ำได้บ่เนาะ โอเคหรอบ่ ตั้งระดับน้ำระดับล้อให้ใหม่นะครับ วัดล้อแล้ว ขออะไรเบรกหลัง เรียบร้อยแล้วนะครับ ระดับน้ำได้ทั้งสองล้อ ฝั่งนี้บ่กินหลายนะเนาะ ฝั่งนี้บ่กินเนาะ อ๋อ ระดับน้ำได้ทั้งสองล้อนะครับ ด้านหน้าสลับยางขวานะครับไปไว้หลังนะฮะ ยางขวาไว้ไว้หลัง ยางหน้าขวาไปไว้หลังขวานะครับเพราะว่ามันกินยางข้างเดียวนะกินยางเอียง อ้าว ไล่น้ำมันเบรกนะครับเพราะข้างหลังเปลี่ยนกระบอกเบรกหลังนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนิสสันฟรอนเทียร์คันนี้ ขาลุยขาลุยนิสสันฟรอนเทียร์บรรทุก ของเก่านะครับพวกเศษแก้วพวก เศษเหล็กนะจาก ร้านรับซื้อของเก่านะครับ รับงานหนักพอสมควรนะครับ มาใช้บริการปีละ1ครั้งนะครับ ก็เสียไม่ได้เสียจุดเก่าจุดเดิมนะครับไม่ได้เสียลูกหมากนะ มาเป็นชุดใหม่ รายการใหม่ซะส่วนใหญ่นะครับ เสร็จสับเรียบร้อยครับ ตั้งระดับน้ำตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งพวงมาลัยวิ่งลองแล้วนะครับ นิ่งกริบ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับช่อง Nutลูกหมากยนต์หรือว่าณัฐยนตกิจจังหวัดอุดรธานีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ